สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map อะไรสักอย่าง Simulator หน้าปกก็จะเป็นแบบรูปโจรนะ เป็นรูปโจรคือยังไง ให้เรากลายเป็นโจรหรือให้เราเป็นตำรวจ อ้าว ภาษาไทย ว้าว สุดยอด ภาษาไทย อ๋อ เอาง่ายๆก็คือเป็นโจรปล้น เฮ้ย ยินดีต้อนรับสู่หุบเขาแห่งความยุติธรรม เฮ้ย ชื่อเจอรี่ ฟังฉันนะ ที่ฉันกำลังทำอยู่ก็ไม่ได้ถูกกฎหมาย ฉันหรอกนะ แต่ฉันต้องการทำงานให้เสร็จ อ๋อ ก็คืออันนี้แบบเขียนเสร็จปุ๊บก็เป็นภาษาไทย โอ้โห เยอะมากอ่ะ อ้าว ไม่มีภาษาไทย แล้วเราไปไงอ่ะ อ๋อ เป็นวันที่เท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้คือ ยินดี ฉันยินดีที่คุณเลือกใช้โอกาสนี้ไว้แล้ว ฉันจะให้ภารกิจคุณไปทำเพื่อพิสูจน์ตัว ถ้าเสร็จแล้ว ค่อยกลับมาหาฉัน คุณสามารถเจอผู้คนเดินไปเดินมาบนถนนเดินไปหาพวกเขาและเขาของ เอ้ย เขาและเอาของพวกเขามา เคร อะไรเนี่ย เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย หยุด หยุด
Jeepers creepers.
เอามานี่เลย
Good gravy.
ต้องกดให้ทันอ่ะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย คิดว่าจะปล้นเลยจ้า
What's the big idea?
ต้องภารกิจให้เสร็จ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
Jeepers creepers.
โอเค อ๋อ ก็คือ อ่ะ วิ่ง วิ่งเลย วิ่งเลยจ้ะ นี่ ซื้อของ ซื้อแฉลง ซื้อกระเป๋าธรรมดา โอเค อันนี้เอาไว้ โลก ไม่ไปโลกอ่ะ ยังไม่ไปโลก ใครมีแบบคนรวยไหม มีคนรวยไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย จะไปไหน เอ้า โอ้แต่ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยอะ มีแค่ กระเป๋าสีฟ้า ห้ามเข้า อ้าว ต้องใช้ชะแลง เดี๋ยวก่อนนะ ขอกลับไปที่จุดเดิมก่อน แผนที่ โอ้โห เฮ้ย มีร้านด้วยอะ skin เหรอ นะ เอ๊ะ เลือก skin ฮึบ วันนี้คือโบนัส อ๋อ ก็คือซื้อตัวละคร นี่แหละ 2,500 ไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เสียง อันนี้คือขาย ไปขาย อันนี้คือร้านค้า อ๋อ นี่ไงร้านค้า กระเป๋า อันนี้ราคา 800 เฮ้ย จัดไปสิ พิมพ์ ไม่ได้อะ อุปกรณ์ ชะแลง ชะแลง นี่ชะแลง 500 วันนี้ตั้ง 4,000 มีชะแลง เอาไปทำอะไรก็ได้ เราจะไปปล้น
Good grief.
กันทำไม สวัสดี ATM ฮึบ คุณต้องใช้อ่าวค้อน เฮ้ย อ๋อ ต้องใช้ค้อน พิมพ์เขียวของร้านพนัน เรากลับบ้านก่อน มันมีแบบกลับไปที่เดิมไหม นะ จะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลา โอเคไปที่ละ ไม่ได้จะมาซื้อของร้านลุง
Good grief.
ค้อน โอ้โห ต้องไปปล้นคนอื่นก่อนอ่ะ หวัดดี ปล้น
Jeepers creepers.
เอ๊ะ เท่าไหร่นะ ซื้อของเท่าไหร่นะ ค้อนมันเท่าไหร่นะ เพราะมัน 7,500 จัดไป โอเค นั่นแหละ 7,500 ใคร เฮ้ย เอ้ย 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 จะไปไหน 7,500เฮ้ย เฮ้ย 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 มีเลือด มีเลือด เราต้อง ทำไมมันปล้นไม่ได้อะเมื่อกี้
Jeepers creepers.
ปล้นไม่ได้อะเมื่อกี้ คนรวยนี่นา จะไปไหนขอปล้นก่อน ขอปล้นก่อน แล้วมันทำยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันทำไงอะ ปล้นคนอื่นก่อน Police ปล้นตำรวจได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ปล้นข้างๆสถานีตำรวจ โอ้โห สุดยอด นี่ ใครอะ ใคร อ๋อ เพื่อน เพื่อน ปล้นก่อน อ้าว อ๋อ นี่มัน สตรีมเมอร์ สตรีมเมอร์ เอาเงินมานี่ 70,000 7,000
Gravy.
อ๋อ มันเป็นทางกั้นน่ะ ทำไมอ่ะ กั้นทำไม เฮ้ย ปื้อ โอเค ปล้น อ๋อ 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 เอ้ย เอ้ย ผิดคน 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 เอ้ย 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 จะไปไหน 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 คิดว่าตัวเองเก่งเหรอ โอ้ ใครได้ยินเสียงเมาส์ผมบ้าง เฮ้ย มัวทำอะไร แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเข้า อ๋อ อ๋อ โอเค เข้าใจ มันแง้ง ต้องแง้ง อุ้ย จะเข้าอ่ะ อึ๊บ อุ้ย อือ เฮ้ย ออกจากบ้าน เอาอะไร เอ้ย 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 จะไปไหน จะไปไหน เพื่อน จะไปไหน จะไปไหน ขอปล้นก่อน ขอปล้นก่อน มันเป็นภารกิจฉันแหละ <laughs> ขอปล้นหน่อย What? ชุดหรูมาก เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปกันเร็วจริงๆ ปล้นได้แล้วเหรอ แสดงว่าปล้นได้แล้ว ปวดมือมากๆเลย ดูแผนที่สักหน่อย เฮ้ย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  ปล้น
Jeepers creepers. Jeepers creepers.
ไปเอาคนนู้นก่อน ไปเอาคนนู้น ไปเอาคนนู้น ใครแบบตึงตัวดี ไง ไม่ใช่ แล้วนี่ล่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อน
Great.
โอ้ ในนี้มันมีเวลาด้วย อ๋อ ก็คือเข้าไป โอเค เข้าใจ เข้าใจดี ไม่ปล้นนะ ไปปล้น แง่ ขโมย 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 อะ ถูกขโมย เฮ้ย นี่เอาของไปหมดเลยเหรอ
Good gravy.
ฮะ สงสัยเราต้องออกก่อนอะ ขายก่อน อ๋อ ไม่ใช่ นี่ร้าน
Holy moly.
เสียงกรีดนี่แบบ เอาไปขาย โอ้ ต้องเอาของไปขาย เข้าใจแล้ว โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย